สวัสดีครับ ผมน็อตคู้บอนcockpit นะครับ ก็พบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากหายหน้าหายตาไปนานอีกแล้วก็ขออภัยด้วยเนาะอ่ะวันนี้จะมาทำการรีวิวเจ้าสองตัวนี้ให้ฟังนะครับจะเป็น CRP2 ของ Moza จริงๆ ออกมาสักพักแล้วแหละ มาอยู่ที่ร้านสักพักแล้วนะครับ แล้วก็ P500 ของ Simagic นะครับก็นี้ก็อยู่มาสักพักแล้วเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาพูดให้ฟังว่าข้อดีข้อเสียของแต่ละตัวมีอะไรบ้างนะครับ แล้วเปรียบเทียบกับรุ่นใกล้ๆกันเนี่ยตัวไหนดีกว่ากันเนาะ โอเค ก็เดี๋ยวจะเป็นยังไงนะครับไปรับชมกันได้นะครับผม โอเค ก็ก่อนอื่นเลยนะครับขอพูดถึงเจ้าตัว CRP2 ก่อนแล้วกัน ถ้าเอาแบบสรุปสั้นๆง่ายๆเลยก็คือว่ามันคือ P1000 ที่ลดคุณภาพวัสดุลงมานะครับ ประมาณนั้นเลยฮะ แล้วก็อัปเกรดอะไรไม่ได้นะปัจจุบันนี้นะครับ ก็คือมัน feeling คันเร่งเบรกคลัตช์ผมใช้คำว่า copy กันมาแทบจะเด๊ะๆเลยนะ ระบบเบรกนะครับที่หลายคนถามเป็นยังไงของตัว CRP2 นะครับก็จะเป็นลูกยางนะแบบนี้ขออนุญาตครูหยิบลูกยางให้ดูนะครับ จะเป็นลูกยาง 3 สีนะครับ ความแข็งไม่เท่ากันนะ แบบนี้มีของ Moza ให้มา 3 สีเนาะนี่จะเป็นแบบนี้นะฮะ มันเหมือนกับของ Simagic ขนาดไหนไงผมเปิดกล่อง Simagic ให้ดูไงนี้ของ Simagic นะ อันนี้ด้านนี้ของ Simagic นะฮะ ด้านนี้ของ Moza นะ เพราะฉะนั้นผมใช้คำว่า อาจจะร่วมหุ้นกัน develop หรืออะไรก็ไม่รู้หรือมันเป็นเทรนด์ก็ไม่รู้นะ ปัจจุบันนี้แม้แต่ซิมแจ็คโปเองก็ใช้เป็นลักษณะนี้หมดแล้วเป็น rubber band อย่างเงี้ยนะฮะก็ Simagic อันนี้ Moza อันนี้แทบไม่ได้ต่างกันเลยฮะจะต่างกันที่ความหนานิดนึงนะนิดนึงนะครับตามความหนานิดนึงแล้วก็ถ้าเอามือจับก็จะเห็นคุณภาพวัสดุความแข็งผมคิดว่ามันทำมาสีเดียวกันก็จริงแต่ความแข็งมันไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเอาไปไล่ความแข็งยังไงก็เหมือนกันนะครับผมนะโดยลักษณะการทำงานของเบรกของ Simagic กับ Moza นะครับ Simagic P1000 นะกับ Moza ตัวนี้นะครับก็จะเป็นการลักษณะการยัดลูกยางหลายๆตัวเข้าไปเพื่อจำลองลักษณะการเบรกของรถแต่ละคันนะครับมันจะมีspec sheet อยู่แหละของ Simagic จะมีนะถ้าใส่ตามนี้จะกลายเป็นรถ GT3 ใส่ตามนี้กลายเป็นรถ Formula นะครับก็ใช้คำว่า copy กันมาเลยครับของ Moza นะครับโอเคก็สรุปสั้นๆเลยแล้วกันก็คือเหมือนกับของ P1000 เป๊ะเลยนะฮะก็คือถ้าใครอยากได้ feeling เหยียบเบรกแบบ P1000 แต่ไม่อยากจ่ายแพงแบบ P1000 ก็ Moza CRP2 เป็นตัวที่ผมก็ใช้ข้อแนะนำได้ ข้อเสียมันเลยก็คือว่าตอนนี้น่าจะปลายเดือนมีนาของแต่งของทางฝั่ง Moza หมายถึงว่ายังไม่มีอะไรมากมีแค่ invert นะมีแค่แบบปรับ invert ของ Simagic ก็มี invert แต่ของ Simagic มีต่อ haptic ได้นะครับลูก haptic ลูกมอเตอร์แดงๆนะขึ้น insert ให้ดูนะของ Simagic ต่อได้ของ Moza ยังไม่มี Moza จะมีอีกทีหนึ่งก็คือกลายเป็น Active M Booster นะครับ Active Pedal ไปเลยเปลี่ยนทั้งแป้นเบรกทั้งอันนะแล้วก็เอาตัวนั้นมาใส่ประมาณ 40,000 กว่าบาท คิดว่านะเข้าไทยน่าจะประมาณ 43,000 40,000 บาทนะครับผมก็ในไทยยังไม่มาแล้วกันก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะหามาลองให้แล้วกันเนาะก็ผมสรุปสั้นๆให้ง่ายๆตรงนี้ว่าถ้าเกิดคุณอยากได้ feeling เบรกช่วงหมื่น up ที่ไม่ต้องไปเจ็บตัวเหมือน Simagic CRP2 เป็นตัวเลือกที่ดีครับ แค่ keep in mind ว่ามันไม่มีลูกเล่นให้ละกันนะ ก็เดี๋ยวไปดูรายละเอียดลึกๆกันของ P1000 กับ CRP2 หน้าแป้นละกันนะ เดี๋ยวเป็นยังไงไปรับชมกันต่อครับเดี๋ยวก็ขออนุญาตถือเป็นกล้องถ่ายให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะ ระบบสปริงของคันเร่งนะครับ อันนี้ของ CRP2 นะ ก็จะเป็นเหมือนของ Simagic ใส่สปริงเข้าไปเนาะอันนี้เดี๋ยวผมถ่ายรูปไปดูของ Simagic นะ ก็คือเหมือนกันเลยนะใส่ขออภัยอันนี้คันเร่งอยู่นี่อยู่นี่ใส่เข้าไปในนี้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่แตกต่างนะครับก็คือของ Simagic เนี่ยมันจะ ใส่สปริงปุ๊บแล้วมันจะปรับไม่ได้แล้วนะมันจะมีตัวให้ปรับมันจะปรับได้อย่างมากก็คือไขน็อตบริเวณนี้แต่ของ Moza ครับข้อดีนะครับมันยังมีตัวให้ปรับอยู่ท้ายเบรกนี่ปรับแข็งอ่อนตรงนี้ได้นะก็คือมันหมุนปรับได้อีกปรับแบบละเอียดได้อีกนิดนึงอ่ะทำมาค่อนข้างสะดวกกว่าของ Simagic นะครับผม แต่สปริงข้างในเนี่ยก็คือเหมือนกันฮะเหยียบคันเร่งไปนี่บอกเลยว่าเหมือนกันเป๊ะนะผมใช้คำว่าเหมือนกันเป๊ะนะ อันนี้เหมือนกันเป๊ะนะครับผม ต่อไปเบรกเหมือนเดิมฮะระบบเหมือนกันเลยนะครับแต่ว่าอันนี้เป็นการเปลี่ยนถอดใส่ลูกยางเหมือนกันนะก็คือใส่ลูกยางตามที่โชว์ไปนะครับ Simagic P1000 กับของ CRP2 ใช้ระบบเหมือนกันนะผมใช้ว่า feel เบรกนี่เหมือนกันเป๊ะเลยฮะก็คือมาเดิมๆผมใช้ว่ามือใหม่อาจจะร้องได้นะครับแข็งนะครับแต่เดิมๆของ Moza ลูกยางจะอ่อนกว่านะเดิมๆของ Simagic นี่บอกเลยแข็งโป๊กครับต้องไปเปลี่ยนนะอันนี้จะเป็นลักษณะเหมือนกันนะครับ mechanic มาจะเหมือนกันแทบจะผมใช้ว่า 95% เลยนะ ก็อย่างสุดท้ายคลัตช์นะครับขออนุญาตหยิบอันนี้ ก็ดีไซน์ใกล้เคียงกันของคลัตช์2ตัวนี้นะครับก็เป็นสปริงเหมือนกันอยู่ข้างในนะของ Moza เนี่ยอาจจะใส่มาเรียบร้อยของ Simagic ก็จะเปิดแบบนี้เลยให้เห็นว่าใส่สีอะไรอยู่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นก้านนะครับอันนี้ก้านของ Simagic ใช้คำว่าเพลงก็คือก๊อปกันมานะครับผม อันนี้สิ่งที่แตกต่างก็จะข้อดีของคันเร่งของ Moza จะดีกว่านะครับปรับละเอียดได้สำหรับคนที่แบบ เปลี่ยนสปริง3อันแล้วไม่ถูกใจมาปรับละเอียดได้นิดหน่อยของ Simagic จะไม่มีนะของ Simagic ของผมเอาคันเร่งหนักสุดไปใส่เลยอะไรเงี้ยเมื่อยขานิดนึงแต่ว่าชอบมากกว่าอันนี้ต้องแล้วแต่คนลองแต่ว่าของ Moza มันยังปรับละเอียดตรงนี้ได้อีกนิดนึงนะครับผม ของ Simagic ต้องไขคอแทนนะ โอเคแล้วก็ถ้าเทียบกับ Simagic องศาปรับคอของ Simagic นะครับถ้าเทียบกับ Moza จะมีมากกว่านะครับ อันนี้องศาปรับคอนะครับของ Simagic นะจะปรับได้มากกว่าของ Moza Moza จะมีประมาณนี้นะครับและของ Simagic ทุกแป้นของเขาจะทำมาเปลี่ยน position ของ pedal ได้นะอันนี้จะเปลี่ยนได้นะครับ ของ Moza จะ fix ตายตัวมา ก็คือคิดว่าถ้าจะทำให้มันเปลี่ยนก็คงขายตัว pedal ข้างหน้าเนี่ยมันมีขายเป็นเวอร์ชันแป้นยาวเหมือนกันนะ โอเคประมาณนี้นะครับสำหรับ CRP2 นะครับวัสดุเป็นยังไงก็อันนี้ใช้คำว่าคนละอย่างกับ Simagic แล้วกันมันเป็นเหล็กไม่ใช่พลาสติกนะครับอันนี้เป็นเหล็กนะฮะแต่ว่าเคลือบดำมาของ Simagic เนี่ยจะเป็นลักษณะเนี้ยผมก็ใช้คำว่าอะไรไม่ถูกอ่ะ <laughs> สวยกันคนละแบบสวยกันคนละแบบนะ เรื่องงานประกอบก็อันนี้แป้นยังเป็นแป้นเดิมของ CRP2 อยู่นะครับตัวฐานมันเนี่ยนะเวลาใส่จะใส่ยากนิดนึงต้องร้อยอะไรข้างล่างนะ ของ Simagic จะเป็นรูยัดลงไป คือจริงๆมันก็ยัดรูได้แหละแต่ว่าตอนร้อยน็อตอ่ะจะยากนิดนึงนะครับผมโอเคก็จะประมาณนี้สำหรับ CRP2 นะครับอันนี้เดี๋ยวผมจะมาลองเหยียบให้ดูแล้วกันนะว่ามันต่างกันประมาณไหนนะครับของ CRP2 กับ P1000 คือผมใช้ว่าเหมือนกันนะ <laughs> เหมือนกันเลยเหยียบไปนี่ก็คือเหมือนเป๊ะนะฮะอันนี้คือตันตันตื้นๆอันเนี้ยบางคนจะชอบบางคนจะไม่ชอบอันนี้มือใหม่ก็เดิมๆมาผมใช้คำว่ามันยังไม่แข็งโป๊กเหมือนของ Simagic แบบเดิมๆนะ Simagic ยังไงเดิมๆคุณต้องเปลี่ยนแน่นอนแต่นี้ Moza ผมใช้คำว่าทำมาแบบโอเคไม่แข็งเกินไปแล้วก็ไม่อ่อนเกินไปด้วยมือใหม่อาจจะปรับตัวได้ง่ายกว่าของ Simagic นะครับ Simagic ยังไงคุณต้องถอดเดิมๆมาเขาเทียบกับรถ GT มั้งฮะ GT3 นี่โคตรแข็ง แข็งเกิน อันนี้มันยังพอโอเคครับผม แต่ feeling ในการเบรกย้ำลงไปก็คือเป็นลูกยางเหมือนกันนะแล้วก็แป้นคลัตช์ก็เหมือนกันเลยฮะไม่2 step ก็คือแบบมีจุดหน่วงนิดนึงแล้วพอผ่านแกนปุ๊บมันจะไปเบาๆนะเป็น mechanic เดียวกันผมใช้ว่ามันเหมือนกันเป๊ะเลย อันนี้ผมบอกเลยว่า feeling ไม่ได้มีผลอะไรมากครับ อันนี้อยู่ที่ว่างบประมาณของคุณกับคุณภาพของวัสดุและอันนี้เทียบกับ Simagic นะครับ mechanic เดียวกันนะครับ แล้วก็เหยียบไปเนี่ยตันๆเนี่ยเหมือนกันเลยฮะ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่ว่าคุณใส่ยางเซ็ตแบบไหนนะ เหมือนกันครับเบรกที่ให้ความสำคัญก็คือเหมือนกันนะครับ แล้วก็เป็นทั้ง load cell เป็นทั้ง Hall angle ก็คือไอตัววัดมุมนะครับ มีให้หมดเหมือนกันทั้งคู่นะไม่ต้องแปลกใจนะครับ คือผมไม่อยากให้ทุกคนไปหมกมุ่นกับคำว่า load cell กับ Hall sensor อะไรมากก็คือทุกอันมันเป็น load cell หมดแล้วแหละ สนใจที่ว่าไอลูกยางที่เอามาใส่มันเป็นอะไรดีกว่านะครับ อันนี้เหมือนกันนะฮะผมบอกเลยเหยียบแล้วคือแทบจะเป๊ะๆสิ่งที่ให้ความรู้สึกต่างก็คือว่าไอตัวองศาของแป้นนี่แหละนะครับอันนี้แบบมันจะเชิดกว่าหน่อยคือของ Simagic มันปรับได้นะแล้วก็อันนั้นเดิมๆของ Moza ผมไม่ได้ปรับมาก็เลยตั้งฉากอันนี้ Simagic ตัวนี้ผมอยู่กับผมมานานแล้วนะผมมันก็เลยปรับเข้าเท้าผมพอดีนะครับเนี่ยจริงๆ Moza ก็ปรับได้นิดหน่อยนะผมคิดว่าอันนี้ไม่ได้มีผลต่างอะไรเลยนะอ่ะก็โอเคก็ผมไม่รู้จะพูดอะไรนะก็ขอสรุปอีกรอบแล้วกันว่า CRP2 เทียบกับ Simagic เป็นยังไง P1000 ผมใช้คำว่าเหมือนกันครับระบบเบรกระบบคันเร่งระบบคลัตช์เหมือนกันเป๊ะเหมือนกันแบบแทบจะถอดกันมาเกือบ 100% เลยอาจจะต่างกันเล็กน้อยเล็กน้อยผมว่าแยกค่อนข้างยากต่างๆหลักๆเลยก็จะเป็นวัสดุแล้วกันผมก็ส่วนตัวผมก็ยังชอบวัสดุของ Simagic มากกว่าอยู่ดีนะแต่ว่า Moza มันก็ทำมาถูกกว่าแหละเพราะฉะนั้นมันก็เป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะอัปเกรดงบแป้นเท้าในรุ่นที่แบบประมาณหมื่นขึ้นไปยังไม่เกิน 20,000 ขึ้นไปอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วถ้าเทียบกับตัว P2000 เป็นยังไงนะครับก็คือต้องบอกก่อนว่า P2000 มันเป็นระบบคนละระบบกันนะคือจริงๆ P2000 มันออกมานานมากแล้วแหละแล้วมันก็ใช้เป็นระบบไฮดรอลิกเบรกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นแล้ว feeling ในการเบรกลงไปเนี่ยยังไงเดิมๆของ P2000 มันส่วนตัวผมนะดีกว่าแน่นอนครับมันจะเหมือนเราเหยียบรถบ้านๆนะครับปรับแข็งได้ปรับอ่อนได้ง่ายกว่า แล้วก็เป็นน้ำมันมาในตัวและอันนี้จะดีมาก่อนเลย แต่ว่าต้องเข้าใจว่าไอ้ตัวนี้มันแพงนะฮะ P2000 เซตหนึ่งก็คือแพงกว่า 2 ตัวนั้นแน่นอนนะครับ P1000 เอาไปอัปเกรดใส่ไฮดรอลิกได้นะครับไฮดรอลิกได้ทั้งเบรกทั้งคันเร่งนะแต่ว่าเบรกจะไม่ค่อยเห็นผลมากเพราะว่าของเดิมๆเบรกมันค่อนข้างแข็งกว่าพอสมควรอยู่แล้วนะจะเห็นตอนที่คุณใส่กับคันเร่งนะฮะคันเร่งจะรู้ว่าเวลาปล่อยแล้วมันติดเท้าอ่ะมันจะดีกว่านิดนึงนะส่วนตัวแล้วถ้างบคุณถึงแล้วอยากได้น้ำมันก็ไป P2000 ครับดีกว่า แต่ถ้ายังงบน้อยอยู่แล้วอยากจะแบบอัปเกรดต่ออนาคตก็ P1000 หรือถ้าอยากจะแบบว่าซื้อแล้วแบบหลับหูหลับตาเล่นไปยาวๆไม่อัปเกรดแล้วนะครับก็ Moza ครับอันนี้เป็นคำแนะนำให้แล้วกันนะคือ Moza อัพอีกทีนึงเนี่ยก็คือแบบว่าซื้อไอตัว M Booster เลยนะฮะตัวละ 3-4 หมื่นอันนั้นยังไม่ได้ลองเหมือนกันนะว่าเป็นยังไงเอามาใส่ได้เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะซื้อมาให้ลองนะอีกตัวหนึ่งที่เป็นพระเอกของเรานะครับ P500 อันนี้มีคนถามเข้ามา feeling เป็นไงบ้างครับพี่คุ้มค่าที่จะซื้อไหมนะครับถ้าพูดกันตรงๆเลยนะฮะถ้า มาเล่น Simagic แล้วเป็นไปได้ก็ซื้อ P1000 เถอะครับ <laughs> หรือยกเว้นว่าคุณแบบเกิน budget แล้วเอามาต่อเป็นเซตเล่นกับ PlayStation อันนี้โอเคนะครับ feeling มันประมาณไหนเดี๋ยวผมหยิบตัวที่ขึ้นมาเทียบแล้วคุณอาจจะตกใจอึ๊บประมาณแป้นของ G29 เลยฮะผมนะครับผมอันนี้คือใกล้เคียงนะครับดีกว่า G29 หน่อยนะครับคือ G29 เป็นแป้นที่ดีนะไม่ใช่น่าเกลียดนะครับต้องบอกกันก่อนนะในงบที่ไม่เกินหมื่นผมว่ามันก็เป็นแป้นที่โอเคอ่ะคือเราไม่ได้คาดหวังอะไรกับแป้นช่วง range นี้มากอยู่แล้วเนาะเราก็เบรกมันทำมาค่อนข้างดีนะครับคันเร่งดีอะไรดีสปริงมันค่อนข้างดีเป็นระบบสปริงเหมือนกันหมดนะครับสำหรับเจ้าตัว P500 นะครับมีสปริงมาให้เปลี่ยนแล้วก็ feeling เนี่ยผมว่าก็คือ เหมือน G29 เลย <laughs> ดีกว่า G300 แล้วก็มีลูกเล่นตรงที่ว่ามันสามารถ add stopper หรือถอด stopper ของเบรกได้นะครับ สามารถเซตเบรกไป2จังหวะได้ก็คือแบบกดมาแบบเบาแล้วก็แข็งกึกอีกทีนึงหรือจะแบบใส่ stopper มันแข็งตั้งแต่ต้นเลยก็ได้เหมือนกันนะ อันนี้ทำมาแบบพร้อมสำหรับวางโต๊ะแล้วหนักพอสมควรนะครับมีอันนี้ที่กั้นกำแพงให้ก็คือเล่นใต้โต๊ะอย่างเงี้ยแล้วก็วางกำแพงชิดไปเลย ก็เหมาะสำหรับใครผมใช้คำว่าเหมาะสำหรับคนที่ใจรักกับ Simagic ซื้อมาเป็น bundle เล่นกับ PlayStation ผ่าน Cortex แบบอยากได้พวงดีๆหน่อย เพราะจบเซตหนึ่งบวก P500 แล้วน่าจะประมาณ 40,000 กว่าบาท ไล่ๆกับ DD Pro นะฮะคุณภาพแป้นของทาง Fanatec ตัวนั้นส่วนตัวผมชอบมากกว่านะครับ แล้วถ้า P500 เทียบกับ SRP ล่ะ ถ้าถามผมส่วนตัวผมยังชอบตัว SRP มากกว่านะครับ ก็คือไล่มาเลย P500 SRP แล้วก็ SimJack Pro นะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วถ้าถามผมตัว P500 นี่ถ้าจะแนะนำก็คือสำหรับคนที่ซื้อไปต่อเซต Simagic ทั้งเซตต่อ Cortex เขาเล่นกับ Play นะครับหรือเอามาเล่นใต้โต๊ะคอมอย่างเงี้ยแล้วแบบไม่ได้ต้องซีเรียสอะไรกับแป้นมากเนี่ยผมใช้คำว่าโอเค ก็คือไม่ต้องไปคาดหวังอะไรมากมันแข็งนะไม่ใช่มันไม่แข็งนะแข็งกว่า G29 ประมาณ 10% นะแต่ว่าโดย feeling โดยรวมแล้วมันเหมือนกันก็คือมันเป็นการกดย้ำสปริงลงไปนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมถอด สปริงมาให้ดูหน้าตาเป็นยังไงนะก็คืออันนี้เป็นถอดมาแล้วก็จะมีสปริงให้เลือกนะครับหลายไซส์นะหลายสีนะ ก็มีทั้งแดงน้ำเงินนะครับก็คือทั้งเบรกคันเร่งคลัตช์ใช้ระบบเดียวกันหมดสปริงนะก็เดี๋ยวสรุปอีกครั้งนึงแล้วกันนะครับก็สำหรับน้องใหม่ P500 อันนี้แนะนำไหมผมใช้คำว่าถ้าในช่วงไม่เกินหมื่นเนี่ยก็ยังไม่ค่อยแนะนำนะถ้าอยากจะซื้อมาเพื่ออัปเกรดเนี่ยผมบอกว่าถ้าจะเล่นกับคอมพิวเตอร์เอาสะดวกไปซื้อ SRP ของ Moza ถูกกว่า แล้วส่วนตัวผมคิดว่ามันก็ดีกว่าด้วยนะมันจะดูก้องแก๊งกว่าแต่ feeling ที่เหยียบผมว่า SRP ของ Moza ดีกว่านะครับแล้วก็ถ้าเป็นไปได้ถ้าไม่เรื่องมากจุกจิกหมายถึงว่ายอมรับกับการ setting อะไรได้หน่อยของ SimJack Pro นะครับยังเป็น King of แป้นในราคาไม่เกินหมื่นอยู่นะฮะตัว SimJack Pro 7,000 กว่าบาทเนี่ยผมว่าเชื่อว่ายังกินขาดพวกนี้เลยนะครับตัวนี้เหมาะสำหรับไปต่อเป็นเซตนะฮะเพื่อแปลง Cortex เล่นกับ Play อันเนี้ยโอเคเล่นได้แบบสนุกสนุกขำๆเลยเพราะว่า Simagic แป้นมันแพงครับเขาก็เลยทำแป้นมาเพื่อให้แบบอ่ะคุณไปต่อเป็นเซตเล่นกับ Play ได้แล้วกันเนาะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณมากที่รับชมนะครับก็หวังว่าอาจจะมีประโยชน์นะพอดีมีคนจะมาฮิ้ว CRP2 ไป <laughs> ผมก็เลยมาทำคลิปรีวิวคร่าวๆก่อนที่ของจะขายไปนะครับมาลองแล้วถูกใจก็จะหิ้วไปเลยนะครับก็ CRP2 คิดว่าอาจจะยังไม่มีให้ลองนะแต่ผมบอกได้เลยว่ามันเหมือนกับ P1000 นะครับผมอันนี้ถ้างบไม่ถึง Simagic แล้วแบบอยากได้แป้นดีๆหน่อยอันนี้ก็แนะนำนะสำหรับ CRP2 นะโอเคก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe ไปด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับคู้บอนcockpit ครับผมสวัสดีครับ